ก็ตั้งแต่ที่อยู่กับเพื่อนๆมา3 ปี ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆน่ารักมาก แล้วคือตอนแรกที่เจอกันอ่ะ มันก็เป็นความรู้สึกที่แบบว่ายังไม่รู้จักกันอะเนาะคือต่างคนต่างมาจากหลายที่แล้วก็รู้สึกว่าเออเห็นหน้าแล้วแม่งกูไม่ชอบชะตาอีนี่เลยแบบไม่ถูกชะตามาก ไม่ชอบขี้หน้าอีนี่มากอีนี่ต้องแรงแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอคบจริงๆก็รู้สึกว่าเพื่อนทุกคนดีค่ะนิสัยดีแบบ ทุกคนมีมุมดีของตัวเอง แล้วก็มีมุมด้านมืดของตัวเองเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แล้วก็ประทับใจเพื่อนคนไหนเป็นพิเศษไหม ความจริงไม่มีนะ เพราะว่าเรารักทุกคน แต่ รู้สึกยังไงกับพ่อครูแม่ครูทั้ง3ท่านก็คือทั้ง3ท่านเป็นพ่อครูแม่ครูที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็ไม่เคยดุไม่เคยด่าไม่เคยบ่นอะไรเลย แต่ว่าให้คำแนะนำได้ดีเยี่ยมมาก ถึงจะไม่ค่อยขึ้นมาแนะแนวก็เถอะนะจุ๊ๆแล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า เรารักพวกเธอนะ ถึงจะอยู่ด้วยกันมาแค่3 ปี อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ บางคนเราอาจจะไม่ค่อยได้คุยด้วยกันมากเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็พยายามเข้าหาเพื่อนๆให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ เราก็ไม่มีอะไรจะบอกใครเป็นพิเศษหรอก เอาเป็นว่าเรานั่นแหละ ดีใจที่ได้มาเจอพวกเธอ ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่ผมอยู่กับเพื่อนๆมา3 ปี ผมก็ มีความรู้สึกว่า ทำให้ผมรู้สึกว่า คำว่าเพื่อนอ่ะมีความหมายว่ายังไง เพื่อนคอยให้กำลังใจผมมาตลอด เมื่อผมเศร้าใจเพื่อนก็คอยปลอบ เมื่อผมหัวเราะเพื่อนก็หัวเราะไปกับผม ขอบคุณเพื่อนมากจริงๆนะครับ แล้วก็สำหรับ ความประทับใจกับเพื่อนๆคนไหนที่พิเศษพิเศษนะครับ ผมประทับใจเปรมปีโป้ครับ เพื่อนคนนี้พาผมไป เข้าห้องน้ำบ่อยมากครับเพราะว่า
ขี้ครับไปขี้
พาไป ตืดครับห้องน้ำเพราะมันเป็นการปลดทุกข์ แล้วก็เป็นคนที่พูดเพราะที่สุด ไม่เคยพูดกูพูดมึงพูดครับตลอด แล้วก็คอยช่วยเหลืองานผมตลอดเวลาครับ สำหรับพ่อครูและแม่ครูของเรานะครับ ผม มีความรู้สึกว่าพ่อครูและแม่ครูของเราอินดี้มากเลยครับ คุณครูโอ๊ตก็ สวย น่ารักเซ็กซี่แอ๊บแบ๊วและเข้าใจเด็ก friendly ครับ ส่วนอาจารย์ลิศักดิ์ก็เป็นคนที่อินดี้ ฮา แล้วก็สอนดีนะครับ ส่วนอาจารย์ประพินก็เป็นแม่ครูที่ สวยไง สวยสวยเหมือนอาจารย์โอ๊ค ฮาแล้วก็ เป็นแม่ที่ดีกับลูกๆทุกคนครับ แล้วก็สุดท้าย ผมอยากจะบอกอะไรกับ เพื่อนคนไหนพิเศษ ที่พิเศษ ผมก็อยากจะบอกกับ ในใจก็เพื่อนทุกคนก็พิเศษนะครับ ทุกคนพิเศษสำหรับผมผมก็ขอบอกหมดทุกคนเลยครับว่าผมรักเพื่อนทุกคนครับ
ตอนนี้ดัดจริตเต็มที่ก็ปลดปล่อยๆบ้าง ตั้งแต่อยู่กับเพื่อนมา3 ปีม 4/2 5/2 6/2นะคะ แบบรู้สึก ดีบ้างร้ายบ้าง ไม่ชอบบางคนชอบบางคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเป็นเพื่อนกันไหมก็เป็นเพื่อนกัน อยู่ดีๆก็จะจบแล้วอ่ะ เร็วเกินไม่ชอบเลย คิดถึงเพื่อน สมัยเรียน เนาะคิดเหมือนกันนะเปล่าคะ ก็ ประทับใจเพื่อนคนไหนดีนะ ก็ ประทับใจโฟกัสนะคะ ถึงจะเป็นเพื่อนที่ชอบกัด แต่ก็น่ารักก็ช่วยทุกเรื่อง เป็นเพื่อนที่ชอบ แกล้งเพื่อนนะคะ แกล้งไม่รู้ว่าจากใจจริงหรือว่าแค่แกล้งนะคะ ถ้าจากใจจริงก็ไฟแน่ โอเคปะ เข้าใจปะ จบปะ โอเคนะโฟกัส ก็สำหรับพ่อครูแม่ครูห้องเรานะคะ ดีมากค่ะ อาจารย์ประพิน สุดยอดค่ะ ตั้งแต่ม.4 ม.5 ม.6 มาก็อาจารย์ประพินเนี่ยค่ะ สุดยอดแล้วค่ะ อาจารย์อดิศักดิ์ก็สุดยอดค่ะ อาจารย์โอ๊คยิ่งสุดยอดค่ะ ชิลเวอร์ เหล่าศอกเหล่าซือ โอ๊ยอย่าพูดถึงเลย ชิวๆทั้งนั้น ก็ อยากจะบอกเพื่อนๆ ถึงเราจะไม่มีเพื่อนคนพิเศษ เราก็รักเพื่อนๆทุกคน เพื่อนในกลุ่มนะคะ รักคนจบปะ โอเคปะ รู้เรื่องปะ บ๊ายบาย
แต่อยู่กับเพื่อนมา3 ปีนะคะ มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆในห้องต่างคนก็ต่างมาเจอกันหลายที่หลากหลายคนหลากหลายนิสัยหลากหลายอารมณ์ค่ะ ก็แบบก็คิดว่าพยายามเข้ากับเพื่อนๆได้ดีที่สุดแล้วค่ะ แต่พอประทับใจเพื่อนแบบ ก็ประทับใจหลายคนนะคะ ไม่ได้ประทับใจแค่คนเดียว แต่ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันค่ะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะโกรธเอาค่ะ รู้สึกกับพ่อครูแม่ครูรู้สึกว่าชอบ ครูโอ๊คมากเลยค่ะครูโอ๊คเป็นครูที่ปรึกษาที่สวยสวยที่สุดใน ครูทั้งโรงเรียนเลยค่ะ แล้วก็อาจารย์ประพินนะคะ เป็นอาจารย์ที่น่ารักมากค่ะ ส่วนอาจารย์อดิศักดิ์นะคะ ก็แอบแบลดีค่ะ อยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่ารักเพื่อนๆนะคะ ขอให้มีความสุขแล้วก็ <laughs> อย่าลืมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราชื่อโปยนะ อย่าลืมกันนะสำหรับตั้งแต่ที่อยู่กันมา3 ปีนะ รู้สึกดีมากๆ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ทนเราคอยดูแลเรานะครับ
บ่นหลายอย่าง
สำหรับความประทับใจกับเพื่อนๆคนไหนก็ไม่มีเป็นพิเศษครับ เพราะว่าเพื่อนทุกคนสำคัญทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณพ่อครูแม่ครูครับ โดยเฉพาะครูโอ๊คที่ สอนภาษาฝรั่งเศสมาให้ผมมีกินมีใช้นะครับ แล้วก็สุดท้ายอยากจะบอกอะไรเป็นเพื่อนไหมก็ไม่มีครับแต่บอกว่า เราจะเลิกบุหรี่แล้วนะ แค่นี้แหละ
ดีจ้า เราอาร์มนะ ก็ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา3 ปีก็ดี แต่ไม่สนิทเท่าไหร่หรอก แก๊งหน้าห้องก็มีพวกอะไรอะเปรี้ยวแจนฟ้าน้ำอะไรเงี้ย กวนตีนพวกเนี้ย ก็เลยต้องแกล้งมันบ่อยๆเพราะว่ามัน กวนตีน ส่วนนุ้ยกับ นุ้ยมันก็เงียบมากเลยเหมือนใบ้ สลายกับพิมพ์ก็เงียบๆดู มีวิชาการมากไปอ่ะ แล้วก็ในกลุ่มผมก็อย่างบักตีอย่างเงี้ย ทุเรศ คนอะไรไม่ก็ซกมกเลย ใส่แว่นอีกใส่ทำไม เวลาถ่ายรูปทีไรต้องถอดโอ้บักตี ก็ประทับใจกับเพื่อนคนไหนเป็นพิเศษก็ น่าจะให้โปยนะเพราะว่า ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลย มันก็พิเศษ กับเพื่อนนะไม่ใช่แบบไหนนะ กับพ่อครูแม่ครูนะครับผมรู้สึกดีกับอาจารย์ประพินมากเพราะว่าอาจารย์ ขายของอยู่สหกรณ์ อาจารย์ทอนตังไวดีแต่อาจารย์ไม่เคยลดน้ำให้ผมเลยอะน้ำขวดละ6 บาทอะเหลือ5 บาทลดก็ไม่ได้ อาจารย์โอ๊คก็ไม่ค่อยได้คุยกันส่วนใหญ่จะใช้เวลาในการแต่งหน้ามากเกินไปนะฮะ อาจารย์อดิศักดิ์นี้แล้วเลย ไม่มีมาหาหรอก อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนคนไหนเป็นพิเศษก็ทุกคนก็ถือว่าพิเศษหมดครับก็อยากให้เราเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ โอเคครับ